พี่เล่น map Doors ให้หน่อยครับได้เลยครับน้องรักเอาโหมดยากสุดไปเลย super hard ไปเลยมันจะไปยากอะไรวะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะยากแค่ไหนกันเชียววะไอโหมด super hard mode เนี่ยเปิดเสียงสุดเลยนะดูดูไว้ดูไว้ ไปเอากุญแจก่อนเลยอย่างแรกที่ผมแค่หยอกเล่นนะครับน้องรักไม่ได้อะไรหรอกเออผมรู้อยู่แล้วไงแค่หยอกเฉยๆเออนี่ไงมันต้องเอากุญแจตรงนี้เออไปเอาอะไรตรงนู้นก็ตายดีครับเปิดฟาร์มของกันไป let's go ประตูสองแล้วไม่เห็นยากเฮ้ยเฮียเฮ้ยตัด อยาอยา ไอ้ที่ กูถ่ายปกคลิปเลยมาดิกูถ่ายปกคลิปเลยมึงมาไอ้เหี้ย กูถ่ายปกคลิปโชว์ไอ้สัตว์เออกูจะรอดยังไงวะไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไวชิบหายไม่มียาวิ่งเร็วด้วยลุงนี้ซื้อด้วยว่ะเปิดดิเฮ้ยประตูเอาประตูบั๊กอีกเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเก็บใหม่ขอแก้มืออีกรอบหนึ่งดิขอแก้มือหน่อยดิแม่งจะไปยากอะไรวะก็แค่ map Doors โอเคไม่มีอะไร let's go ด่านสามละ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเฮ้ยเชี่ยสามโอ้ ต่อไปก็สี่ใช่ปะเออสี่เมื่อกี้กูพูดว่าสามก็ต้องไปสี่ เออถูกไงไม่อยากจะโม้ไงเฮ้ยอะไรอะยาอะไรวะยาอะไรวะกูลืมเออช่างแม่งแล้วกันเดี๋ยวค่อยแดกตอนมันมีอะไรสักอย่างมาเก็บไว้ก่อน สองขวดละมา ด่านหกแล้ว เฮ้ยเชี่ยอะไร ไอ้สัตว์ เฮ้ยมันมามาละพองมาหายตัว เอ้ยแล้วกูแดกทำไมเนี่ยอ๋อโล่อ๋อมันเป็นเกาะโอเคเข้าใจละกินเลยเมื่อกี้ประตูอะไรวะเจ็ดต่อไปก็แปด เอ้ยมันเปิดประตูให้กูแบบไม่ปิดให้ด้วยดีวะชอบไม่ปิดไอ้นั่นอะเลขห้องอะไปเก้าละ let's go มาอีกแล้วเชี่ยไหน ไป เอา ระเบิดกูโอ้มึงเพิ่งระเบิดเนี่ยนะไอ้สัตว์กูปาเป็นชาติละไปเราเข้าประตูหากุญแจก่อนโอเคไม่มีตัวอะไรได้อยู่ เก็บมาเลยอู้ได้เงินเยอะจัดกุญแจเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนนี้มีของ เจออีกแล้วไอ้เหี้ยระเบิดเสร็จกูแน่ไอ้อะไรวะมันชื่อว่าอะไรนะตัวนั้นอะที่มันแทงเราตายที่แล้วอุ้ยเหี้ยโอ้แม่งอยู่ติดประตูเลยนะมึงเปิดไฟก่อนมองไม่เห็นอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเนี่ยเฮ้ยมืดอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรด่านนี้ปิดได้เทพเทพไม่รวมกลุ่มเฮ้ยล็อกพิกได้อยู่มืดมาก เฮ้ยเหี้ยผิดอุ้ย ไอสัตว์เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะอะไรมันขึ้นหน้าจอกูไอฟันเหี้ยเนี่ยมันคืออะไรกูอยากจะรู้จริงๆโอ้โห double มืดทางไหนวะเอ้าไอ้เหี้ยหล่นอีกชิบหายละแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าประตูไหนอะนี่เหรอสี่เหรอ โอ้โห ชีวิตกูเนี่ยมันดีจริงๆ พี่อยู่ไหน อุ้ยเหี้ยไอสัตว์เอ้ยดีนะกูมีเกาะโอเครอดเลยสิบหกละสิบหกละ เอ้ยกระพริบกระพริบกระพริบ หาตู้หาตู้ตู้อยู่นี่ เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว ตัวเหี้ยอะไรอะ ไม่เคยเห็นตัวเหี้ยอะไรวะไปหันหลัง อุ้ยเหี้ยโดนไปทีนึง ไม่เป็นไรรอดอยู่แล้วมันมาอีกแล้ว ที่มึงขยันมาน้อยตัวเหี้ยเนี่ยหันหันหลบประตูเลยอะไรไงว่าละมาจริงด้วย ไม่ได้แดกเนาะ เฮ้ยไอ้สัตว์เอาไประเบิดระเบิดปรมาณู กูไปละไอ้เหี้ยกูไม่ไหวละกูซื้อไอ้นี่เลยนี่วิตามินซีวิตามินเอกูซื้อแม่งเลยมาดิสัตว์มึงจะจับกูได้ไหมกูอยากจะรู้จริงๆรอบเนี้ยไป let's go เฮ้ยไอ้สัตว์ เอ้ยอะไรวะอยู่ๆมันก็โผล่มาโคตรเหี้ยเลย พ่อมา พ่อมาโอ้กูเกลียดเกมนี้ไอ้ยากูซื้อมายังไม่ทันได้ใช้เลยเฮ้ยตัวหลังก็มาตัวหน้าก็มากูจะรอดยังไงกูจะรอดยังไงก่อนหลังมึงก็มาหน้ามึงก็มาเนี่ยเอาใหม่ดิ let's go กูไม่ไหวละแกไม่ไหวแล้วนะ ต้องหาไฟแช็กให้ได้ก่อนด่านแรกๆเนี่ยเกมประตูสาม เอ้ยอือหือเจอแล้วไอ้ระเบิดปรมาณูไรประโยชน์ที่เหี้ยเลยกว่าจะระเบิดใส่มันเนี่ยกูตายก่อนไปสี่ สี่มันมาแอบแอบแอบเฮ้ยเหี้ยมาเร็วด้วย แอบละ let's go ขอบคุณมากที่เปิดประตูให้ เอ้ยมึงเจอยาเจอโล่กินเลยมันเป็นเหมือนเกาะอะเดี๋ยวไปฉายแล้วด้วยไอตัวหานั้นหายไปละเฮ้ยเชี่ยมันยังอยู่ไอ้สัสเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันลื่นกล้วยเฮ้ยอ๋อไอเชี่ยไม่ใช่มันแต่ไอเชี่ยนี่ลื่นไอสัสเอาไป แตก เรียบร้อยกระจอกไอ้เหี้ย ตายซะมึงอะผมฆ่ามาได้แล้วนะตอนนี้ชิวๆละก็ว่าอยู่ตัวเหี้ยอะไรมันลื่นกล้วยวะ เอ้ยอะไรมันขึ้นจอกูเนี่ยว่าคืออะไรวะอ๋อคือเก็บตังค์แล้วมันจะโดนเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกอันตรายเออมันเปิดประตูให้เราอะดีวะชอบไปละชิวๆ let's go ถ้าเก็บตังค์มากกว่านี้คือตายใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นกูไม่เก็บก็ได้ด่านเก้าเอ้ยด่านแปดดิมาละพองมารอก่อนรอจังหวะ มาละ ไม่ได้แดก มองไม่เห็นเชี่ยอะไรเลยทางไหนวะทางนู้นโอเคสบายละออกไปแล้วโอ้โหไอ้เชี่ย double มืดนู้น เฮ้ยต้องเข้าหายนี่ก่อนกุญแจนี่ไงเอามาเลยกุญแจเอ้ยยาวิตามินซีวิตามินเอเก็บได้สามขวดเองเหรอแดกเล่นได้ไหมเนี่ยช่างมันละกันเปิดเลย let's go เรียบร้อยเอ้ยมาอีกแล้วเชี่ยรอหลบ แอบ โอ้โคตร easy เลยว่ะไม่เห็นตึงเลยนี่เหรอว่าด่านยากไม่เห็นยากเลย super hard เหรอกูจะย่องทำไมไปลงข้างล่างกันมองไม่เห็นเชี่ยเลยอุ้ยเชี่ยไอ้สัตว์อยู่ไหนโอเค หาเราต้องปิดไฟหาหน้านี้จะได้มองเห็นแสงสีฟ้าต้องหาคันโยกอ๋อนี่ไงโอ้โคตรง่ายเลยโอ้อะไรวะนี่เหรอ super hard mode ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ทางออกอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยสบายบอกเลยเอาเฮียมองไม่เห็นอะไรเลย สิบสามแล้วตอนเนี้ยสบายสิบสี่แล้วด้วยมาดิ เฮ้ยเฮียหลบก่อนกูหลบกูหลบแล้วกูหลบไงสิบห้าต่อไปอันแน่ประตูหลอกไม่ได้แดกครับกูนับอยู่ครับน้อง สิบหกเอาเชียตู้กูอยู่ไหนเอาเนี่ยมายังเฮียมาแล้วตัวสีแดงตัวเฮียอะไรวะ โอเค แม่งใหม่ละใช่เนี่ย มองไม่เห็นเปิดไฟก่อน เดี๋ยวหลบก่อน สิบเก้าโอ้ชิวอ่ะไม่เท่าไหร่บอกเลย มาอีกแล้วเฮียไหนวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ โอ้ชิวชิวแล้วมันชิวจัดบอกเลยต่อให้มันมาอีกไอ้ฆาตกรมาอีกผมก็สบายวิ่งได้ดูมียาสามกล่องสามกระบอก อุ้ยไอสัตว์แต่ขอร้องอย่าให้มันมาพร้อมลูกกระตายเช่นเนี่ยโคตรเกลียดเลยถ้ามาพร้อมกันนี่จบเลยอะผมอะแดกเล่นมั้งเลยนะไป speedrun กู speedrun ไปเลยวิ่งแบบรวดเร็ว เฮ้ยมันมามันมา เชี่ยลูกกูแอบไหน โอเคโอเคมาตรงนี้ทันเดี๋ยวค่อยฟาร์มแล้วกัน โอเคเก็บยาก่อนเก็บยาก่อนไม่ได้ไม่ได้สำคัญไปฟาร์มกลับไปฟาร์มของทุกชิ้นมีค่าโอ้โหยา กูชอบมาเลยเก็บเก็บเก็บระเบิดด้วยอ่ะฮ่าเสร็จกูได้ระเบิดมาละกูไม่กลัวบอกเลยมึงมา let's go ยี่สิบเจ็ดละ ไอ้เหี้ยกูลื่นโอ้ยลุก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 เร็วๆเออแม่งมาแล้วเฮ้ยแอบ โอเค ชิวๆบอกเลยแล้วผมหลบแล้วกูหลบ แล้วกูหลบ หาห้องหาห้องเฮ้ยพี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนโอเคไอ้สัตว์เจ็บนิดเดียวดีกว่าเจ็บหนัก ไปติดกำแพงไปโอเคสบายผ่านแล้วเนี่ย มาอีกแล้วเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่โผล่มาได้แบบกวนส้นตีนมากมายังวะ ยังไม่มาเลย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรวะกูยังไม่เห็นมึงเลยเฮ้ยโอเคมันไม่มาเราก็ไปต่อตอนนี้เริ่มเห็นลูกตาซีกันนะไป let's go เอาไอ้เชี่ยบานนั้นล่วงก็เสร็จกูดิ โอ้ใหม่ละ ก็ยิงจะมองไม่เห็นอยู่เท่าไหร่แล้ววะนับก่อนสามสอง เฮ้ยเฮ้ยโอเค สามสามอันนี้วิ่งแล้วเหรอด่านวิ่งเป็นไงวะเฮีย ชิบหายแล้วกู เก็บ lockpick โอ้โหวิ่งจริงด้วยโอ้โหซิกมึงโดดขึ้นมางี้เลยเหรอ เอาละมันมันโอ้โหไม่ขับรถไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยอู้ลอยเหี้ยอะไรอะไอ้สัส กูไปละ วิ่งกูวิ่งกูไม่อยู่กูมา เหี้ยทางไหนวะเมื่อกี้นี่ไม่ได้มอง เฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยกูดื่มยาโอ้โหกูดื่มยาแล้วกูดื่มยา ไอ้เหี้ยมันใกล้มากใกล้มากโคตรไกลเลย ประประตูแม่งไม่เรืองแสงเว้ย กูดื่มยาอีกกระบอกหนึ่งแล้วกูดื่มยาเออโอเคครับน้องรักผมไปไม่ถึงด่านห้าสิบนะก็จะจัดให้น้ำสีม่วงอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน